ต่อมานะครับเป็นการ ให้คะแนนนะครับแบบรายกลุ่มนะครับ วิธีการก็จะเหมือนกับการให้คะแนนรายบุคคลนะครับ ก็คือเราต้องเพิ่มเนื้อหาก่อนนะครับ เพิ่มหัวข้อก่อน จากนั้นเราก็ตั้งชื่อหัวข้อนะครับ สมมุติว่า เรื่องนี้นะครับ เราเลือกรูปแบบการนำเสนอนะครับ ให้เลือกเป็นรายกลุ่มนะครับ แล้วก็เกณฑ์การให้คะแนนนะครับ เราใช้รูปแบบหนึ่งก็ได้ รูปแบบหนึ่งก็เป็น default ที่มีมาให้ก็คือ อมีลักษณะของความชอบอย่างเดียวนะครับ ส่วนรูปแบบที่สองที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือในส่วนของ เกณฑ์การให้คะแนนที่มีอยู่สองอย่างก็คือความคิดสร้างสรรค์แล้วก็การนำเสนอนะครับ เมื่อเรากำหนดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเรากดปุ่มบันทึกนะครับ เมื่อเรากดปุ่มบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีรายการเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะครับ เราจะมาเริ่มให้คะแนนกันเลยนะครับ โดยวิธีการ กดที่ รูปไอคอนนะครับ ที่เป็นรูปมือตรงนี้นะครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็แจ้งให้นักเรียนล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อนักเรียนล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนอย่างในตัวอย่างนี้จะมีอยู่สามคนด้วยกันนะครับ ที่ล็อกอินอยู่ในระบบนะครับ ซึ่งในการล็อกอินตัวนี้ก็พูดอย่างที่แจ้งไปตอนต้นนะครับ ผู้เรียนสามารถใช้ตัวของสมาร์ทโฟนก็ได้ในการล็อกอินนะครับ เมื่อเข้ามาสู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็จะมีการบอกนะครับว่า มีคนที่อยู่ในระบบเนี่ยกี่คนนะครับที่ ยังไม่ได้จับกลุ่มนะครับ เพราะว่าตัวนี้เราเลือกเป็นการนำเสนองานแบบรายกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการจัดกลุ่มก่อน วิธีการจับกลุ่มมีสองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือเปิดให้ผู้เรียนจับกลุ่มเอง สองก็คือให้ ผู้สอนเป็นผู้จับกลุ่มนะครับ ถ้ากรณีเราจะเลือกให้ผู้สอนเป็นผู้จับกลุ่มก็กดหน้าต่อไปเลย แต่กรณีนี้เราจะดูอันแรกก่อน ก็คือเปิดให้ผู้เรียนจับกลุ่มนะครับ ในการเปิดให้ผู้เรียนจับกลุ่ม ผู้เรียนต้องทราบก่อนนะครับ ว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหน นะครับ แล้วเขาก็เลือกเลยว่าเขาอยู่กลุ่มไหนนะครับ เราจะลองกดตัวนี้ดูนะครับ พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บดูในหน้าจอของผู้เรียนนะฮะ ก็จะมีให้เลือกกลุ่มว่าอยู่กลุ่มไหนนะครับ สมมุติว่าเรามีอยู่สามคนนะครับ เราจะอยู่กลุ่มที่หนึ่ง สองคนละกันนะครับ แล้วก็อยู่กลุ่มที่สอง หนึ่งคนนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามคนนะครับ โอเค พอเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีการขึ้นบอกนะครับ ว่ากลุ่มที่หนึ่งมีใครบ้าง กลุ่มที่สองมีใครบ้างนะครับ เมื่อเสร็จตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มหน้าต่อไปนะครับ เพื่อรีเช็คอีกทีนึงนะครับ ว่าถูกต้องหรือเปล่านะครับ เราจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขไหม โดยอาจารย์ผู้สอนนะครับ ถ้าไม่มีการแก้ไขเราก็กด เปิดให้คะแนนนะครับ เมื่อเรากดเปิดให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องการให้กลุ่มไหนออกมานำเสนอก่อน เราก็กดเลือกเลยครับ อ่า กลุ่มที่หนึ่ง ออกมานำเสนอก่อนนะครับ ก็จะมีรายชื่อ คนที่อยู่ในกลุ่มแล้วก็เกณฑ์นะครับ เกณฑ์ก็จะมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การนำเสนออย่างนี้เป็นต้น นี่คือคะแนนที่ ทุกคนในห้องเป็นคนให้นะครับ ในหน้าจอก็จะแสดง คะแนนที่มีคนให้นะครับ พร้อมกับรูปภาพของคนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็จะเลื่อนออกมาให้เราดูว่ามีใครบ้าง ส่วนในหน้าจอของผู้เรียนนะครับ ถ้าเป็นคนที่ present อยู่ระบบก็จะแจ้งบอกว่า ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับ เพราะเป็นผู้นำเสนออยู่นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่ได้นะครับ แต่คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นก็จะสามารถให้คะแนนได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองมาดูคะแนนเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นเลยว่าโอเคมีคนให้ สาม สาม ก็จะรวมเป็น หก คะแนนนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ คะแนนก็จะขึ้นตรงนี้ ว่าได้เท่าไหร่ ทีนี้เมื่อกลุ่มนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด กลับไปนะครับ แล้วก็เราก็เลือกกลุ่มต่อไปขึ้นมานะครับ กลุ่มนี้มีคนเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีอยู่คนเดียวคนนี้ก็จะไม่สามารถให้คะแนนตัวเองได้นะครับ ในขณะที่อีกสองคนก็จะมี ให้เลือกนะครับ มีให้เลือกคะแนนเห็นไหมครับ ขึ้นมานะครับ โอเคก็เลือกเลยนะครับว่า ได้เท่าไหร่นะครับ นะเมื่อมีการให้คะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คะแนนทั้งสองตัวนี้ก็จะถูก นำไปรวมกันนะครับ เห็นไหมครับ รวมกันก็คือสองคนให้เท่าไหร่ก็รวมกันแล้วก็หารสองนะครับสองคนให้เท่าไหร่รวมกันแล้วหารสองแล้วก็เอาตัวนี้มาบวกกัน ก็จะได้เป็นคะแนนรวมออกมานะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถดูได้ว่าใครให้คะแนนเท่าไหร่ และใครยังไม่ได้ให้คะแนนบ้าง ก็จะมีรายชื่อตรงนี้ให้เราดูด้วยนะครับ โอเคนะครับ ก็กดกลับมานะฮะ อันนี้ก็ ถือว่าเสร็จสิ้นการให้คะแนนนะครับ ถ้าเราจะดูสกอร์นะครับ เรากดตรงนี้นะครับ แสดงคะแนนตรงนี้นะครับ ก็จะมีการโชว์ว่าตอนนี้ใครมาเป็นอันดับหนึ่งได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ บนหน้าจอแสดงผลก็จะบอกด้วยว่าอันดับหนึ่งคือใคร อันดับสองคือใคร อันดับสามคือใครนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการ นะครับ ให้คะแนนการนำเสนอนะครับ แบบรายกลุ่มนะครับ